ค่ะวันนี้ก็จะพามาดูที่อีกที่หนึ่งที่เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของพวกเรานะคะ นั่นก็คือ ห้องสมุดไทบี้ไอแลนด์ค่ะ เอาเป็นว่ายังไงเนี่ยมาดูกันเลยดีกว่านะคะว่าข้างใน นี่คือเครื่องคุยหนังสือค่ะ เข้าไปดูใกล้ๆไหมคะ เป็นยังไงอะ ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
<laughs> แล้วเราเป็นคนไทยเราจะสามารถเข้าไปในห้องสมุดของฝรั่งได้ไหมครับ
เข้าได้ค่ะ
ต้องมีบัตรสมาชิกอะไรหรือเปล่า
ถ้าจะทำบัตรสมาชิกก็ใช้แค่พาสปอร์ตอะค่ะ
อืม
แต่คือถ้าเข้าไปอ่านหนังสือไปใช้อินเทอร์เน็ตก็คือเข้าได้ง่ายๆเลย นี่คือเวลาเปิดปิดของห้องสมุด
โอ้ ทางสวยมากเลยครับ
ใช่ค่ะมากๆเลยค่ะ
ถ้าคนเข้ามาเยอะมันไม่แย่งกันขึ้น ทางนี่แหละครับ
ก็ต้องเป็นระเบียบสิคะ อันนี้ก็เอาไว้สำหรับคนที่นั่งวีลแชร์ด้วยนะ
อืม โอเคข้างในถ่ายทำวิดีโอด้วยเปล่า
ได้ค่ะ แต่ว่าก็ต้องเบาๆนะคะ เอาเป็นว่าถ้าเข้าไปข้างในแล้วเนี่ยให้คุณถ่ายสถานที่แล้วกันนะคะ ฉันจะไม่พูดอะไร
โอเค
ก็จะบอกว่า นี่คือมุมเด็ก นี่คือมุมผู้ใหญ่ แล้วก็ตรงกลางจะเป็นบรรณารักษ์แล้วก็จะมีคอมให้เล่นค่ะ
โอเคครับ
Sign right here, put your name.
I have a notebook.
Oh, okay, it's the signal is LOPL. You don't need,
โอเค
อืมอืม
it just stands for Live Oak Public Libraries,
อ๋อ
because you may get several signals like City Hall or across the street from that Colony Beachside.
Oh, I can.
And you just click on it and no password
Oh, no password.
or anything.
Okay.
It's 24 hours, so if we're closed, you can get it in the parking lot usually.
Oh, thank you very much.
<laughs> Okay.
โอเค
ใช้พักได้ปะ
มันใช้ได้ใช่ไหม อันนี้คือมุมของเด็กนะฮะ อ๋อ นี่ก็คือเด็กที่อเมริกาครับ
สวัสดีค่ะ